Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello, good afternoon all students and good afternoon all parents นะคะ สวัสดีนักเรียนทุกคนแล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะ Alright, today is Friday and today is the last one for this week ใช่ไหมคะ เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์กันแล้วนะคะ Alright, and now we are going to study English subject with me นะคะ กับอุมีนะคะ Alright, and yesterday, the first of all, I forget it อุมีลืมกันเลยค่ะ The first of all, I wanna open our program by reciting Basmalah together. Bismillahirrahmanirrahim. โอเคค่ะ Okay, yesterday I asked you to do the work, right? อุมีสั่งให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดใช่ไหมคะ What page? เราทำหน้าไหนแล้วนะ เราทำหน้านี้ใช่ไหมคะ This page ก็คือ I ask you to draw the picture ใช่ไหมคะ I ask you to draw your teacher ก็คือ me นั่นเอง ก็คืออุมีนั่นเองนะคะ อุมีสั่งให้นักเรียนวาดรูปอุมีใช่ไหมคะ Alright ได้ดูไปแล้วนะคะ วาดได้สวยมากเลยนะคะ โอเค For today we are going to อะไรคะ กินข้าว ดื่มน้ำ เรียน วิ่ง เดิน ฟัง เขียน อ่าน เกี่ยวกับอะไรคะ Today we are going to about อะไรคะ Verb นั่นเอง โอเค วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับ verb หรือกริยาหรือการกระทำนั่นเองนะคะ Alright, and ในแบบฝึกนักเรียนมันจะมีอยู่หน้านี้นะคะ จะมีอยู่หน้านี้นะคะ คือ page 9 and number 12, page 9, number 12 นะคะ โอเค เรามาดูกันเลย The first of all, we know about vocabulary first นะคะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์กันก่อนว่ามีคำอะไรมั่งนะคะ โอเค คำที่มีวันนี้นะคะก็คือ ดูตามนี้เลยค่ะ And then repeat after me. อ่านตามมีได้นะคะ อ่านตามมีด้วยนะคะ Alright, are you ready? Okay, if you're ready, one, two, three, go. Repeat after me. Be quiet. Be quiet.
Be quiet. Shh. Be quiet อะไรคะ Shh. หมายความว่าอะไร เงียบเงียบหน่อย Be quiet. Could be quiet please? เงียบเงียบหน่อยนะคะ สมมติว่าเราอยู่ในห้องเรียน แล้วเพื่อนเรากำลังอ่านหนังสืออยู่ แต่เพื่อนส่งเสียงดังใช่ไหมคะ เราบอกเพื่อนว่า เงียบเงียบหน่อย Could be quiet please? Shh. Could be quiet please? อันนี้นะคะ เราจะใช้คำว่า could be quiet please หรือ be quiet นะคะ ต่อไป number two is อะไรคะ Listen. Listen คืออะไรคะ ฟังนั่นเอง Listen ฟัง And then number three อะไรคะ Write เขียน Write เขียน Four, read. Read. Read อ่าน Read อ่าน And number five, look. Look หมายความว่าอะไรคะ Look มองนั่นเองนะคะ Look ไม่ใช่ลุกขึ้นนะคะ ไม่ใช่คำภาษาไทยนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ Look, L double O K, look ก็คือมองนั่นเอง And then อะไรคะ This is my mommy, my mommy. Oh อะไรคะ อุมีทำอะไรคะเมื่อกี้ What I do? I'm sing a song ใช่ไหมคะ อุมีร้องเพลงเมื่อกี้ คำที่ 6 ก็คือ Sing. Sing ร้องเพลง Sing ร้องเพลง Number seven is อะไรคะ ก่อนที่เราจะเรียนเราต้องอะไรคะ เคารพ บอกชั้นก็คือ stand stand up นั่นเองนะคะ Stand up ลุกขึ้นยืน Stand up ลุกขึ้นยืน Sit down นั่งลง Sit down นั่งลง And then next อะไรคะ Hand up ยกมือขึ้น Hand up ยกมือขึ้น Hand down เอามือลง Hand down เอามือลง Hand up ยกมือขึ้น Hand down เอามือลงนะคะ And then มีคำว่า สมมติหนังสือปิดอยู่นะคะ ดูซิว่ามีทำอะไร What I do?
Open your book ใช่ไหมคะ Open your book. Open your book เปิดหนังสือ Open your book เปิดหนังสือ Close your book. Close your book. Close your book ปิดหนังสือ This is the 12 vocabulary about verb หรือกริยาหรือการกระทำนั่นเองนะคะ เป็น 12 คำที่มีได้สอนไปวันนี้นะคะ อีกครั้งหนึ่งมีอ่านอีกครั้งหนึ่ง Shh, could be quiet หรือว่า be quiet, listen, write, read. Shh, be quiet, listen, write, read, look, look นะคะ มอง Sing, sing ร้องเพลง Stand up มีไม่ลุกเลยนะ <laughs> Stand up อ่ะ ลุกขึ้นยืน Sit down นั่งลง Hand up ยกมือขึ้น Hand down เอามือลง แล้วก็ Open your book เปิดหนังสือ and close your book ปิดหนังสือ This is 12 vocabulary that I learned today นะคะ that we study today. Alright, for today สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนก็ดูในแบบฝึกหัดของนักเรียนกันเลยนะคะ ว่าให้ทำอะไรนะคะ โอเค Do you open your book? เปิดหนังสือกันหรือยัง เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ Do you open your book? หนังสือเล่มนี้นะคะ โอเค อ่ะ Open your book page. What page is it? Page 9. Open your book page 9 and look at number 12 นะคะ ดูที่ข้อ 12 หน้า 9 นะคะ ให้นักเรียนเลือกคำให้ตรงตามรูปภาพที่เขากำหนดมานะคะ The all is seven, six number นะคะ มีทั้งหมดอยู่ 6 ข้อ แล้วก็ในหนังสือแบบฝึกหัดนักเรียนจะกำหนดรูปภาพมาให้แล้วว่าข้อที่ 1 คืออะไร ข้อที่ 2 เขาทำอะไรกัน ข้อที่ 3 เขาทำอะไรกันนะคะ ก็แค่ให้นักเรียนเอาคำศัพท์ที่มีได้สอนไปเมื่อกี้ เขียนลงในช่องวงกลม ที่เขาขีดเส้นใต้ลงมานะคะ Do you understand what I mean? เข้าใจไหมคะที่มีได้อธิบายเมื่อกี้ โอเคนะคะ อ่ะ ดูข้อที่ 1 นะคะ The number one เขาทำตัวอย่างมาให้แล้วใช่ไหมคะ คือ Close your book ใช่ไหมคะ Close your book ก็คือปิดหนังสือนะคะ ตัวอย่าง example number one is close your book ปิดหนังสือ ส่วนข้อที่ 2 เขาทำอะไร ทำอย่างนี้คืออะไรคะเมื่อกี้ นักเรียนก็เลือกคำที่ในช่องสี่เหลี่ยมสีเหลืองๆ ด้านบนนี้มาใส่เองนะคะ มันจะมีคำว่า be quiet, hand up, open your book, stand up, sit down and close your book จะมีทั้งหมดอยู่ 6 คำนะคะ ก็ให้นักเรียนเลือกคำให้ถูกต้องตามรูปภาพที่เขากำหนดมานั่นเอง Alright, for today นะคะ เราจะทำแบบฝึกหัดในข้อนี้กันก็คือ number 12 นั่นเอง อ่ะ แล้วก็อุมีก็ขอให้นักเรียนโชคดีในการทำงานนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้อุมีขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ Alright, and the last, I wanna say wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you next week. เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ on Tuesday ในวันอังคารนะคะ บ๊ายบาย.